เป็นห่วง
เมื่อมองหน้า นางภาวินี
สู้ครับ
จากกำลังชาติปานใหม่ ทำท่าที รอยหน้า เมื่อครั้งอดีต เคยอิจฉา ยิ่งคิด ยิ่งพา ให้หิว อยากจะตบ นี่ นก อีหงตัวนี้ดุกว่าตัวที่แล้ว
ห้ามแม่มึงว่าโว้ย
อยากจะตบหน้า
เร็วเดี๋ยว
ตายตายแล้ว อยากจะตบหน้า สักข้า ของ บังอาจเป็นตำแหน่ง เห็นเราเป็นรู้สึกหมดแรง เรามัน ต่อแสง ตายแล้ว บินซะเหนื่อยเลย โอ้ ก็กินให้มันน้อยๆหน่อยสิ โอ้ย ไม่ได้ดีขึ้น มากินเยอะเลยมันก็หนักปีกก็หักอ่ะ ทำมือแม่ไม่คืนคืนผมแค่กินมันน้อยๆเนี่ยกินรถแล้วนะ
โอ้ยรถนะ
แม่ อย่าไปเชื่อเขา เขาก็เขาย้อยเหมือนกันละแม่
แม่น้อยแม่เอวก็ยังแหว่งแหว่งวิววิว
ไม่
เอาเอาสีนี้เลยอะ
ไม่ไม่ใช่เขาย้อยก็เขาชะโงกแล้วล่ะแม่
อะไร บ้าแค่โคกสูงเนิน เมื่อเรามีอะไร ต่อรุ่ง อาหารของปรุงอร่อย
แน่นอนอยู่แล้ว แม่น้อง
ของปรุงถูก หอย ตายแล้ว
กูจริงไหมนก
ถูกไหมเชื่อยัง
ดูตา
เอาจริงไหมเนี่ยอย่านะ
ตามันน่ากลัวว่ะ
คงกับปรุงทองคอย เพราะเราไม่คอยแต่หิว
เอาแล้ววะ
มาลองที่รู้ ยังอร่อย อีแม่ รักไม่รักหิว
แกงมาราคาถูก
ทำไมทำไม
เอาของดีไป
โอ้ เดี๋ยวค่อยดูนะ
โอ้ไหวไหมน้อง นก เยี่ยมเลยแม่นกเยี่ยมเลย เล่นกันเล่นกันเล่นอีก
แม่ฟังของฟ้า มาด่าเล่น หัวใจแม่เต้น เร็ว มาพูดตะโกนเลยยั่วยั่ว แม่ข้างไม่กลัวโกหก ไอ้แกงปลาซิวปลาสร้อย ของเราอร่อยทุกมื้อ
ของเราดีอยู่แล้ว
จะพวกอีเห็ดไป ไม่มีใครซื้อใครหิว
ดูถูก ดูถูก
ตามมา
เยี่ยมเลยพี่แม่
เป็นไง ของหน้าประคองหลัง แม่ว่ากลับบ้านเถอะลูกนะ ทำไม แม่ไม่เอาไปแล้วแม่มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วเนี่ย เรามีอาหารหลายแบบ แต่มันก็แซ่บทุกรส ของเราอร่อยย้อยหยด แถมยังมีรส ซีอิ๊ว ที่เขาเขาเย็นเสียกันแถมยังไม่เป็นละครฟิวฟิว
ยั่วแม่นก
ไงลูกแม่ โชว์ทีเด็ด อย่าไปยอมมันลูกช่วยกัน
ตับไม่ออกแล้วแม่ตับไม่ออกแล้วนางร้าย ไหวไหม
เปรียบพระมารดา เป็นปลาไฟ
เอาเลยลูกสู้เขา
ก็คงอร่อย จังว่าที่ชาวท่าเรือเขาซื้อหา ถ้าเห็นหัวปลาแล้วจะหิว และไม่ใช่ปลาธรรมดานะปลากาโฮ ปลากาโฮ
สู้มือด้วยนะบอกให้
โอ้
ท่านี้ไปท่านี้ได้หลงขนาดนี้ฮะ
ทำไม
แม่แม่ท่านเหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่แม่ของเราเอง
นี่ในเรื่องนี่พลิ้วหน้าดูนะ นอกเรื่องสงสัยไม่พลิ้วสามีถึงได้ทิ้ง ว่า
ประจานประจาน นี่ไงปาก เอาเรื่องจริงมาพูด
สัญชาติปลาสร้อยปลาซิว ไม่มีใครหิวใครหา
รู้ได้ไง
อีกหน่อยก็เหม็นเป็นปลา
ปลาเน่า
เหม็นยิ่งกว่าผ้า
เก่งมาก
ถึงเป็นปลาร้า ก็ลดลาย ไม่ยอมให้ใคร ชิมฟรี
ถ้าหากรสเด็ด เผ็ดดี เอาคืนนี้ ขอคิว
อ่าฮะ
เฮ้ย
โอ้โหต้องต้องจะห้ามหรือจะผลักใส่ไว้ส่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มือเหรอเมื่อกี้เนี่ย
มือฟ้าไม่พันกันเลยเกี่ยวเกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยว
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไปไหน ไปน้
เฉลิมชัย
เดี๋ยวพี่จะพาไปยันฮี
ไปทำไม
ไปผ่าตัดกล่องเสียงให้ใสๆเลยเป็นนางเอกเลย
โอ้ยลูกหมูกล่องไม่อยู่ตัดก็ตัดถึงต่อมเลย
มาดิ
ไม่ไป
เฉลิมชัยมีดีอะไร
อ่ะ
มีดีกว่าพี่ตรงไหน
มีบ้าน
ก็แค่บ้าน
มีรถเบนซ์
เบนซ์สองคัน
อ่ะ มีเวทีมีเครื่องเสียง
เป็นหัวหน้าว่า
เป็นหัวหน้าคณะ มียังมีอะไรมั้ง
ยัง และยังมีรถทัวร์หลังคาทะลุอีกคันนะ แล้วก็มีไม้ติดติดขันขัดอีกชุดหนึ่งนะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนสักทีเนี่ย
ไอ้ชุดหลังเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมกูน่ะเปลี่ยนไปหลายชุดแล้วแต่สกุลพวกมึงน่ะไม่ถึงเออ
โอ้
เปิดปิดดิจิตอล
ไปก็ไม่ได้หลวง
ไปช่วยพี่ผ่อนแอคคอร์ดก่อน
ตัวยาวตัวไม่รอดเลย
ว่าไปสิ
ลูกเขาลูก
ถ้าหากรถเด็ด เผ็ดดี เอาคืนนี้ของอยู่
เฮ้ยเรื่องคิว เราไม่ให้ จะเก็บเอาไว้ ในห้อง เฮ้ยหมันไส้แล้ว ปากครึ่งจมูกครึ่งเลยเว้ย
ของหลังแม่ไว้โอ้ยดีนะได้ลูกมาคอ
เราต้องของนภา เตะแท้ๆเลย
เป็นอะไรเหรอ
เมาเหรอ
ไอ้แก
เมา
ตรงนี้มันดุจริงวะ
เป็นอะไรบ้างจะบอกอะไรให้นะ
ว่า
น้ำมนต์ใต้โบสถ์ที่พ่อมาล้างเสนียดจังไรอ่ะเจ็ดวัดเจ็ดวา อย่างเงี้ยต้องเอากับปิ้งแค่นั้น ลงให้นะ จมูกเป็นอะไรบ้าง
ไอช่วยบอกกูทีว่าแม่บางบ่อหรือเปล่าเนี่ยแม่ทันได้กินปลาด้วย
แสดงว่าหมอเยอะนะ
ของตัวนี้เรา แล้วจะเอาที ระวังไว้ตั้งหลักก่อน
เอาแล้วถอยก่อน
จะบอกให้ให้เกียรตินะให้ขาหาถีบดีนะไม่ใช่
เอาขาเหล็กถีบ
ขาขาเหล็กถีบไม่ได้เลยนะ
ไอเรื่องคิว เราไม่เคย จะเก็บเอาไว้ ในห้อง
อีนางราตรี มันคอยสนอง
เดี๋ยวปีกเดี๋ยวปีกค่ะ
ขาคนละขามันจะขา
เอาขา
แต่เดินสวยๆแล้วนะอย่าให้เดินอย่างนี้ไม่ได้
เบา ว่าไว้
ค่ะ
ไอ้ผม
อีนางราตรี มันคอยสนอง พระองค์ต้องคอยยกนิ้ว กลางวันก็กลืน กลางคืนก็ปีนก ตายคุณก็ดี คงจะมีกลิ่น
ให้จะผัดหรือจะยำแม่ทำสะอาดให้จะผัดหรือจะยำแม่ก็ทำสะอาด เฮ้ Sexy lady
เต้นยังไงวะ มันมีท่านี้เลยนะโต๊ะ ท่านี้ เออ ทำได้ปะ
ท่าท่านี้แม่ทำได้นะโอ้ยประคองขาไว้ดี เลย
ให้จะผัดหรือจะยำแม่ทำสะอาด จะผัดจะยำเขาทำสะอาด แถมยังราดซีอิ๊ว กินตั้งแต่เช้า จบเย็น ต้องกินเสียจนเป็น ตะคริว แสดงว่ากินทั้งวันเลยแหละ เฮ้ยแม่นก แม่นก แม่นก ตายแล้วแกอยากรู้ไหมว่าจะเกิดขึ้นอีกตามมาดู